เอาพร้อมยังชาวเน็ตพร้อมยังใครที่มาเพื่อรอสัมภาษณ์พิเศษ
เอากูเบียร์ พี่เป้พันไลค์แล้วนี่
พี่เป้ กดอะไรดี
กดหัวใจ แดงดำ
หัวใจแดงดำ จะได้รู้ว่าพร้อมแล้ว แล้วเดี๋ยวโทรเลย
นี่ โค้ชเท่งครับ เทคนิคดี สั่งกองหลังไปยืนหน้าวิ่งไปสุดเส้นกลับมา
เอาโค้ชตัวดูป่ะล่ะ
ใคร ไม่
พี่บิ๊ก
เอา
แต่เขาคุมไม่แพ้เลยนะ
เขาชอบหู
แล้วเขาทำงานกับประธานสโมสรได้ด้วยเพราะประธานเป็นคนเปลี่ยนตัวเอง
เขาหูดับ เขาหูดับ
อันนี้กูพูดว่ากูเป็นคนเปลี่ยนตัวเอง
แต่เขาก็จะอยู่อย่างงี้
แล้วเขารับฟัง
แต่เขาหูดับ
เขากินหมูดิบมาเปล่า
นี่ไง
หัวใจแดงดำมาแล้ว
โค้ชซิโก้ไหม ผมว่าโค้ชอ้นน่ะจะ ไม่ต่างอย่างเดิมแต่เป็นผม
แต่พี่โก้เขาไม่ทำโค้ชนานแล้วอะ
สโมสรแล้ว โค้ชโจ้ห้าหลา
โอ้โห
โค้ชด่าทุกครั้ง
ต้อง
อาจจะมีวิธีการ
ได้เหรอ ยากอันนี้แดงดำมาบานเลย
ชินแต่ยัง
เอาไมค์มาเพิ่มไหมหรือว่าไง
นี่ไปเพิ่มอย่าโทรหาพี่เป้มา
นี่ เอามา
โทรเลยโทรเลย
นี่
อ่านคอมเมนต์กันไปก่อน
จอ หรือจะวางเอาไหมวาง
วางดีกว่าวางดีกว่า
ได้วาง
เอายังเอายัง
เอายังพร้อมยัง แล้วค่อยๆส่งคำถามมานะ อย่าตะบี้ตะบันค่อยๆฟังก่อน
อ่านคอมเมนต์หน่อยโทรแล้วนะโทรแล้ว
โทรละนี่พี่วางนี้ไว้โอเค อยากรู้อะไร พิมพ์มาเดี๋ยวผมถามให้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปโฟกัสเกมพรุ่งนี้
ถามคำถามแรกเลย
ถามว่า
เดินมาไหมครับพี่
ยังไม่รับเลยตอนนี้อ้าวนี่มาแล้วครับสวัสดีครับพี่เป้ผมต้องซุยนะแล้วก็พี่ตูเต้นะครับ
สวัสดีครับพี่เป้ครับ
สวัสดีครับคุณต้องซุยสวัสดีครับคุณตูเต้ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ อันนี้โฟนอินมาจาก
สวัสดีปีใหม่แฟนรายการครับ
โอ้โฟนอินมาจากไกลเลยใช่ไหมคุณต้อง
<laughs> เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่เป้ให้เกียรติรายการมาเพื่อจะมาคุยเรื่องของเมืองทองนะครับพี่เป้
ครับขอบคุณให้เกียรติทางเมืองทองด้วยครับ
โอ้
แล้วก็ขอโทษด้วยครับที่ผ่านมาปฏิเสธไปหลายครั้งครับ
เมืองทองไงพี่พรุ่งนี้พร้อมไหมที่เจอกับระยองครับพี่เป้
ก็อาจจะมีนักเตะที่เจ็บอยู่บ้างนะครับอาจจะมีที่โดนแบนบ้างครับอย่างสรวิทย์ ปานทองก็จะโดนแบน ครับ ครบเหลืองครบ4นัด ผู้รักษาประตูก็ยังลุ้นอยู่ว่ากิติพงศ์จะกลับมาเล่นได้ไหมในวันพรุ่งนี้ครับ
นี่คือคำถามเบสิกที่ถามไปก่อนนะ
นี่ ย้ำไปก่อนให้พี่เป้พูดถึงฟอร์มจากเกมล่าสุดก่อนเอาเปิดหัวเลข2มา โลบักกับการยืนตำแหน่งใหม่แฟนบอล happy มากแฮตทริกเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้ครับ
ก็รู้สึกดีใจไปกับเจ้าตัวด้วยเพราะเราเพิ่งต่อสัญญาระยะยาวของเขานะครับ โรบักนี่ก็เป็นโมเดลที่เราอยากทำให้เกิดขึ้นนะครับเป็นนักเตะที่นำผู้เล่นที่อายุน้อยๆนะครับแต่มีมาตรฐานคุณภาพสูงๆแล้วก็มาเล่นในไทยลีก เขาก็ตอบแทนกับสโมสรที่ยื่นสัญญาระยะยาวให้เขา นะครับด้วยการทำแฮตทริกได้ก็ดีใจแทนเจ้าตัวแล้วก็ ประตูแรกเขาก็ช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับเกมที่ไปเยือนลำพูนครับซึ่งที่นั่นปกติจะไม่ง่ายอยู่แล้วครับในการไปเยือนลำพูนครับ
อ่า
อ๋อ
อ่า <laughs> อ่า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 
เออ
ในส่วนรวมของทีมก็ถือว่าผลงานดีครับทุกคนก็กลับมาเล่น ในเกมที่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ หลายๆตำแหน่งก็ ถูกปรับเปลี่ยนนะครับมีตัวทดแทนได้มากขึ้น นะครับ
อืม
จากเลกแรกเนี่ยเรามีผู้เล่นค่อนข้างมากพอสมควรเพราะเราต้องการ คัดสรรผู้เล่นจากกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ในเลกสองนี่จะเหลือแต่ในส่วนที่ต้องเน้นเรื่องคุณภาพเราก็พยายามปิด หลายๆส่วนที่จะช่วยทีมแข็งแกร่งขึ้นครับ
อ่าอ่าอ่า
มีเสริมนักเตะอีกไหมพี่เป้เอาคำถามนี้เลย มีเสริมนักเตะอีกไหมหรือปิดตลาดแล้วเมืองทอง
ก็ปกติเมืองทองก็ ถ้าวินโดว์ไม่ปิดเราก็ยังไม่ปิดนะครับก็ต้องดูโอกาสแต่ตอนนี้ถ้าผู้เล่นต่างชาติที่ถือเราเกิน นะครับเราก็มีมาแล้วครับ ฮง ซึงกุอึนนะครับก็มาอยู่ในทีมและตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็เป็นนักเตะที่มาจากเคลีก ผู้เล่นที่ลงมีมาตรฐานสูงนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงเวลาที่พร้อมมากในการมาเล่นค้าแข่งต่างแดน แล้วก็เรื่องของการมากลับมาของวิลเลียมพอปที่กลับมาจากสัญญายืมตัวของเซี่ยงไฮ้ก่อน แล้วก็ของเมวินนะครับที่เป็นการยืมตัว มาจากบีจี ครับ
โอเค
อืม
แล้วก็จตุรพัฒน์นะครับแบ็กซ้าย นะครับแต่เมืองทองก็ปล่อยผู้เล่นออกหลายคนนะครับเพื่อให้ สร้างโอกาสที่เขาจะมีเกมอะไรได้มากขึ้น
ครับ
ครับ
งั้นผมถามเจาะไปที่ของวิลเลนพ็อปหน่อยครับพี่เป้หลายๆคน ตามเสมอว่าณตอนนี้ อนาคตหรือการวาง strategy กับวิลเลนพ็อปกับเมืองทองเป็นไงครับ
วิลเลียมพ็อปเนี่ยถือเป็นนักเตะ หมายเลขหนึ่งของสโมสรก็ว่าได้นะครับเราวิลเลียมพ็อปอยู่กับสโมสรมาหลายฤดูกาล3 ปีหลังเนี่ยเขาเป็น top scorer ของสโมสร นะครับเรายื่นสัญญายาวไปแล้วครับเขาเซ็นสัญญายาวไปแล้ว ก็โชคร้ายนิดนึงนะครับจริงๆอ่ะเราอ่ะปรารถนาที่จะให้เขา โลดแล่นต่อในลีกที่สูงกว่าไทยลีก นะครับซึ่งโอกาสครับเหมือนว่าเขาพลาดเจ็บในนัดสุดท้ายที่ไปเยือนทีมจากเกาหลีนะครับแล้วก็เจ็บกลับมา
อืม
ครับซึ่งตอนนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือ เราก็ประเมินสังเกตเมืองทองเนี่ยรอประวิงเวลารอมากรอจนนาทีสุดท้ายเลยว่าจะตัดสินใจยังไงสำหรับการ เลือกใช้เพราะวิลเลียมป๊อปเนี่ยเป็น choice อันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่พอสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย ไม่ค่อยลงตัวนักไป จึงเป็นที่มาของผู้เล่นคนอื่นที่เติมเข้ามาวิลเลียมป๊อปเนี่ยคงจะหายหน้าหายตาไปจากทีมเนี่ยระยะเวลาหนึ่งเลยต้องยอมรับว่าเขาเจ็บกว่าที่ คิดหลังจากการประเมินอย่างละเอียดแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าจากโรงพยาบาลกรุงเทพจากหมอพรเทพมามณีเนี่ยก็ประเมินแล้วว่าเขาน่าจะ ไม่สามารถที่จะ ซ้อม full team ได้ในช่วงเวลา ภายในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยเขาหายจากทีมแน่นอน นะครับ
เป้ถึงเรื่องของวิลเลียนพ็อป
อืม
ตอนนี้เมื่อกี้พี่เป้อัปเดตแล้วว่าหนึ่งคือมีทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บ
ครับ
ด้วย แล้วก็ความตั้งใจจริงๆก็อยากให้เขาไปเล่นในลีกที่ดีกว่าไทยลีกถูกไหมครับพี่เป้
เออ
จริงๆแล้ว เงื่อนไขของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนี่คือสัญญายืมบวก option ต่อแต่เรื่องก็โชคร้ายที่เจ็บแล้วล่าสุดก็ทีมก็เปลี่ยนผู้เล่นเยอะมากกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตก็เลยไม่สามารถที่จะ เดินเรื่องต่อได้ในเรื่องของสัญญาที่จะเป็นสัญญาถาวร นะครับแต่ก็ไม่ติดอย่างที่บอกว่าก่อนเข้าไปเนี่ยเราต่อสัญญายาวๆแล้วเราพร้อมที่ให้วิลเลียมพ็อปเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรไอ้ที่ว่าหรือว่าเขาจะไปอยู่สโมสรอื่นไม่มีความ ไม่มีมูลนะครับยืนยันว่าวิลเลียมพ็อปจะเป็นกำลังหลักทันทีที่เขาทราบเขาอยู่ในไทยลีก นะครับแต่ตอนนี้ปัญหาที่เขาเจ็บภายในเขาเจ็บ บริเวณไต
อ๋อคือเจ็บภายในคือเจ็บ
อันนี้เขาอัปเดตได้เพราะว่า
โอ้
บริเวณในส่วนที่มันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
เขา ใช่ครับ
เออเออเออ
ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวกับ้ขาร่างกายหรือเอ็นหรืออะไรใดๆเลยเป็นเรื่องของภายในซึ่งพอเป็นภายในเนี่ยการขยับร่างกายหรือการซ้อม
โอ อืม อืม
เต็มที่เนี่ยมันไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือให้เขา
อืม
ปลอดภัยที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดค่อยกลับมา
อื ม
full training อีกครั้งครับ
โอเคแปลว่าหลังจากนี้แฟนเมืองทองสามารถเข้าใจได้เลยว่าวันนี้วิลเลนพ็อปจะยังคงอยู่กับเมืองทองเพียงแต่รอวันที่กลับมาสมบูรณ์ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับเรากำลังประเมินอยู่ครับว่าจะโอเคแน่ๆแชมเปี้ยนลีกเอฟซีแชมเปี้ยนลีกเขามีชื่อแน่นอน ฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพเนี่ย จะมีชื่อเขาแต่ตอนนี้คงต้องรอ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในภายในวันสองวันนี้เขาจะได้รับ report เพิ่มเติมจะเป็น ตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ที่หมอพรเทพมามณีก็น่าจะตอบมาได้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะเรียกความฟิต
อ่ะ
อ๋อ
คือหนึ่งคือฟื้น recover จากอาการบาดเจ็บแล้วก็สอง เรียกความฟิตเพื่อพร้อมลงสนาม
โอเค
อืม
งั้นแปลว่า
ครับ
สามารถสรุปผมสามารถสรุปให้แฟนๆเมืองทองเข้าใจได้ว่าณตอนนี้อาการบาดเจ็บมันเป็นเรื่องของภายในที่มันอาจจะไม่ได้ทั่วไปแบบที่เราเห็น
มันอาจต้องใช้เวลา
แล้วก็แฟนเมืองทองจะยังคงได้เห็นวิลเลนพ็อปในเกมบอลถ้วย
ถ้ากลับมาได้
แล้วก็บอลเอเชียถ้ากลับมาได้ถ้ากลับมาแล้วพร้อมต่อเกมนั้น
เออ
และ
ใช่ครับใช่ครับ
สัญญาวิลเลนพ็อปอาจจะยังทำให้เราได้เห็นวิลเลนพ็อปในซีซั่นหน้าของไทยลีกกับเมืองทองไหมครับ
ถ้าไม่ใช่ลีกที่สูงกว่า หรือลีกบ้านเกิดเขาครับบราซิลหรือเจลีก หรือไชน่าซุปเปอร์ลีกเนี่ยไชนีสซุปเปอร์ลีกเนี่ยเราจะได้เห็นวิลเลียมบ๊อบของเมืองทองแน่นอนครับเบอร์เสื้อทุกอย่างเก็บไว้หมดครับ คือเขาเด็กอยู่ในโควต้าที่อยู่ใน list ของสโมสรที่ขึ้นทะเบียนแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ถูกส่งรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรายการใดรายการหนึ่ง ซึ่ง window ก็จะปิดวันที่
โอเค
17 นี้ครับ
แปลว่าตอนนี้สัญญาวิลเลียนพ็อปกับทางเมืองทอง
2 ฤดูกาลครับ2 ฤดูกาล
2 ฤดูกาลโอเค
สองฤดูกาล
นะครับ
อัปเดตเรื่องนักเตะต่อพิชายังไงพี่เป้มีคนถามมาเยอะพิชาอุทาสรุปแล้วเนี่ย
จริงพิชาเนี่ยเป็นนักเตะที่เติบโตอย่าง academy เป็น โมเดลตัวอย่างของทุกๆ generation ของเมืองทองเลย นะครับ สามารถก้าวขึ้นมาสู่กัปตันทีมได้เราหวงแหนกันที่สุด นะครับแต่สัญญาก็ต้องเรียนตรงๆว่ายังไม่ได้มีการต่อสัญญากันแต่มีการพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเชื่อภายในเร็วๆวันนี้แฟนบอลคงได้รับข่าวดีจากพิชาอุทากัปตันทีมของสโมสรครับ เขาอยู่ในแผนการระยะยาวจากสโมสรแน่นอนครับ
โอ้อันนี้คือสามารถยืนยันได้ว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพิชากับเมืองทองเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นสัญญาระยะยาวอย่างแน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆก็จะดูจากโมเดลที่เมืองทองทำในขณะนี้เนี่ยอดีตนักเตะของเราเนี่ยหลังจากเลิกเล่นเกมแล้วก็วนเวียนอยู่กับสโมสรหมดในส่วนของ
อืม อืม
academy ในส่วนของการเป็นผู้ช่วยโค้ชชุดใหญ่ตั้งแต่มาริโอดังโดเซกาเจษฎาพลเจษฎากิจสวัสดิ์ประกาศกิจแสนสุข ลัทกรทองเหลาทุกคนครับ พิชาอุทาก็จะเป็น ถัดไปที่จะหลังจากเลิกเล่นแต่เขาผมเชื่อว่าเขามีเวลาเหลือกับสโมสรไม่ต่ำกว่า 4-5 ฤดูกาลแน่นอน
โอเค
โอเค
ใน
อ่ะ
อ่ะ
บทบาทกับทีม
อันนี้คือเรื่องของพิชาอุทาผมขออนุญาตถามอีก
เออ
ดีลหนึ่งที่เกิดขึ้นครับพี่เป้
อ่า
เมลวิน รอเรนเซน แน่นอนมันเกิดมารุมมาตุ้มนิดนึงอันนี้อาจจะอยากฟังจากมุมของพี่เป้หน่อยครับว่าดีล
โอเคครับ
อืม
นี้จากฝั่งเมืองทองเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่ ไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจงหรือให้รายละเอียดให้ฟัง ก็ต้องขอบคุณ BG ด้วยนะครับจริงๆแล้ว list รายแรกเนี่ยที่เราจะยืมตัวจาก BG คือแพทริก กุสตาฟสันซึ่งเป็นศูนย์หน้าโควต้าไทย
อืม
นะครับซึ่งเรามีตำแหน่งหมายเลข 9รองเอาไว้หมายความว่านักเตะหมายเลข 9ต้องขยับออกไปเพื่อโอกาสลงเล่นนะครับ เฟลิซิโอบราวน์เนี่ย ไม่ได้ถูกต่อสัญญาเพราะเนื่องจากเราเก็บพื้นที่ไว้นะครับแต่ทันทีที่แพทริก ติดปัญหาเนี่ยผมเข้าใจทางสถานการณ์ของ BG ดีซึ่งก็ไม่ได้เราเข้าใจว่าเป็นนักเตะของ BG ซึ่ง BG มีสิทธิ์เต็มที่นะครับที่จะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีที่เราสามารถคุยได้การมาของเมวินเนี่ย
อ่า
แพทริกเนี่ยไม่ค่อยมีผลกับเมืองทองมากนะครับอาจจะขาดโอกาสในการได้โควต้าไทยแต่คือตำแหน่งนักเตะไทยในแดนหน้าของเมืองทองเนี่ยค่อนข้างเพียงพอ
อืม
เรามีปองปรเมศเรามี ปิยณัฐทอดสนิทที่เป็นดาวรุ่งที่เราหมายมั่นปั้นมือมากเรายังมี กิตพลยอดเย้ย นะครับเรามี กรวิทยาสาซึ่งพร้อมจะเล่นในตำแหน่งนี้เราไม่ได้ติดขัดก็เลยไม่ได้เป็นรู้สึกว่าเป็นปัญหาของทีม แต่ในนักเตะต่างชาติในโควต้าแดนหน้าต่างหากครับพอทีนี้เป็นเรื่องป๊อปมีปัญหาเนี่ย เรามอง
อ่า
choice ที่เป็นไปได้คือเมลวิน นะครับซึ่งเมลวินเนี่ย ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ย เราเห็นผลงานเขาตั้งแต่สมัยโคราชแล้วการเล่นกับบีจีเขาก็ทำผลงานได้ดี นะครับก็ตรงนี้เราได้เขาตัวเข้ามาเพราะว่า อย่างโค้ชเนี่ย เขาเล่นอยู่แวนเดอร์เบเมนแล้วก็ลีกเยอรมันมาตลอดเขาโค้ชเนี่ยมี คุ้นเคยนะเด็กคนนี้เป็นอย่างดี รู้จักนักคนนี้เป็นอย่างตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการมาเขาเนี่ยไม่ใช่การที่ถูกมองว่าเอามาตัวเปลี่ยนแต่เป็นการที่เรา เลือก แต่ว่าจะเป็นก็คือเป็น chosen one ด้วยซ้ำนะครับเราต้องการเขา เราคิดว่าจะทำผลงานได้ดีด้วยและในพื้นที่ไม่ว่าจะการขาดไหนก็พื้นที่ของวิลเลียมป๊อปเนี่ยผมเชื่อว่าเมลวิน แทนได้
เออ
พรุ่งนี้ทุกคนน่าจะมีโอกาสได้เห็นเมลวินออกสตาร์ทด้วยซ้ำ
อ่า
โอเคพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นฟอร์ม
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับเพราะฉะนั้นความเข้าใจว่าเขาเป็นตัวแทนหรือเป็นตัวแทนของดีลนี้ไม่ใช่เลยเมลวินเนี่ยมาเพื่อเป้าหมายเรามีโจทย์เรื่องการ ต้องใช้เขา
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเมลวินเนี่ยสามารถที่จะ ยกสัญญาต่อที่เราได้เลย
อ๋
อ๋
นะครับอันนี้
อ
อ
เป็นโอกาสดีเพราะเมลวินจริงๆแล้วถ้าดูโปรไฟล์อายุ
ครับ
30แล้วก็ผ่านฟุตบอลเลยประสบการณ์ที่สูงมาก นะครับแล้วคุ้นเคยกับโค้ชด้วยผมมองว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประโยชน์จากประสบการณ์ของเมลวินและวิธีการเล่นของเมลวินด้วย
โอเค
นะครับเมืองทองจะแปลกตาออกไปกว่ายุคที่มีเปโซพราวยืนเป็นหน้าเป้า
อ่า
อืม
ครับ
ครับ
แปลว่าอันนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นดีลที่แบบอยู่ดีมาแล้วก็แบบไม่รู้จะเลือกอะไรแต่นี่คือดีลที่มีความตั้งใจที่อ่ะดูฟอร์มมา
อ่า เออ
แล้วก็เอามาทดแทน
เออ
ถูกไหมครับพี่เป้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ต่อ
เรามีโอกาสที่จะอยู่ กับทีมในต่อไปด้วยครับ
อ่า
ปรเมศยังไงพี่เป้ปรเมศเจลีกเห็นมีข่าว
อ่า
ไม่มีอะไร เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับดิวปรเมศนะครับเราพยายามผลักดันอยู่ ผมเชื่อปรเมศเนี่ยถูกพูดถึงตลอดในทุกทีมนะครับแม้กระทั่งกับอุรุวะที่ปล่อยตัวเอกนิษฐ์ออกไปเนี่ยครับก็มีการพูดถึงแต่ดีลอย่างที่บอกว่า
อ่า
ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนในตอนนี้
อืม
แต่เป็นนักเตะที่สโมสรพยายามผลักดัน นะครับ
อืม
โอเคในระหว่างนี้ที่กำลังเล่าไปเรื่อยๆชาวเน็ตก็
โค้ชออน
พยายามจะพูดเรื่องโค้ชอ้นแป๊บหนึ่งคือกำลังสัมภาษณ์อยู่ชาวเน็ตรอแป๊บหนึ่ง
เออ แล้วคำถามอีก
โอ้โหใจร้อนเหลือเกิน
คำถามหนึ่งพี่เป้สรุป AFC Champions League นี่เราจะได้เล่นที่ทันเดอร์โดมไหมครับ
เรายื่นเรื่องไปแล้วครับอันนี้ต้อง เข้าใจดีนะครับว่า เราอยากตัวสโมสรเองก็อยากเล่นที่บ้าน
อ่า
ไม่แพ้กับแฟนบอลทุกท่านนะครับเราเพียงแล้วว่าติดปัญหาคือธันเดอร์โดมเนี่ยถูก
ครับ
บุ๊กล่วงหน้าซึ่งก็ ในแง่สโมสรก็เป็นรายได้ที่ดีก็หลายๆสโมสรในโลกก็ทำแบบนี้นะครับเราก็จะมีเราเป็นเวทีเป็นพื้นที่สำหรับการจัดกิจกรรมได้ด้วย
อ่า
ครับ
นะครับแต่โชคไม่ดีตรงที่ว่า AFC Champions League เนี่ย ไม่สามารถปล่อยให้บางเกมเล่นที่สนามอื่นและบางเกมเล่นแล้ว
ก็คือต้องใช้สนามเดียวทั้งหมด
ที่เหลือเล่นที่เมืองทองได้ต้องใช้
อืม
ผ่านไปทั้ง group stage เลย
ครับ
นะครับแต่เป็นเหตุผลที่เราต้องไปเล่นที่ราชมังคลาซึ่งเราก็เสียหายพอสมควร
อ่า
ยอมรับเลยว่าเสียหายทั้งทำแต้มหล่น นะครับเสียหายทั้งเรื่องของการที่ไปสนามยากของแฟนบอลที่โดยรวมแล้วอยู่ใกล้ๆพื้นที่ของธันเดอร์โดม
ครับ
ครับแต่กับรอบถัดไปน็อกเอาท์เนี่ย
อ่า
จนถึงรอบ สุดท้ายเนี่ยสนามถูกเคลียร์คิวแล้วว่าเราพร้อมจะเล่นที่นี่ นะครับรอ AFC ไฟเขียวอย่างเดียวซึ่งเราก็ถามว่า
อืม
เงื่อนไขทาง AFC ตั้งให้เราในเรื่องของปรับปรุงสนามเนี่ย เล็กน้อยมาก ไม่มีอะไรแค่อาจจะเป็น doping room อาจจะให้อยู่ในพื้นที่ใกล้กับพื้นที่เทคนิคหน่อยอาจจะปรับปรุง ส่วนที่สึกหรออยู่บ้าง
ครับ
นะครับ ประมาณเท่านี้ครับแต่เราก็จะปรับปรุงเรามีแผนปรับปรุงสนามในหลายด้านอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องไฟนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อคือตรงนี้จุ
ซึ่งผมเชื่อว่า ครับ
ดที่รอเพื่อจะได้ผ่านมันคือมีเรื่องของห้องต่างๆแล้วก็บริเวณจุดเทคนิคถูกไหมครับแล้วก็เรื่องไฟนี้ต้องปรับเพื่อให้ผ่านไหมครับพี่เป้
ใช่ครับ ไม่ครับไฟก็จะเพียงแต่เราอัปเกรดไฟแล้วก็ คงจะจบเพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่ AFC กังวลครับ
อ๋อโอเค
อืม
เราเป็นเรื่องของการที่ปรับปรุงเรื่องห้องเทคนิคมากกว่าซึ่งต้องยอมรับว่าเราเคยเล่นในแชมเปี้ยนลีกในหลายๆปีหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเรื่องของregulation นะครับเรา ตอนนี้เราดูหลอกความพร้อมไปแล้วล่าสุดเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมาใน AFC ก็ส่ง ทีม VAR มาดูพื้นที่มาดูห้อง control มาดูพื้นที่ตำแหน่งติดตั้งกล้อง VAR ซึ่งเราก็จะ ก็น่าจะดำเนินการได้
ครับ
อืม
โอเคอ่ะอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้คอมเมนต์คนส่งมาเยอะมากครับพี่เป้
อ่า
เรื่องของชุดแข่ง
ยินดีครับยินดีครับ
ของเมืองทองในชุดที่3ชุด third ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมีลือๆกันหรือเล่ากันว่าอาจจะมีให้เห็นตอน ACL2 ในรอบต่อไปเราจะได้เห็นชุด3ไหมครับ
อ่า
คงได้เห็นแน่นอนครับจริงๆแบบก็ prototype เนี่ยตัวแบบ concept เนี่ยเสร็จหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือ launch เมื่อไหร่ซึ่งผมเชื่อว่าทันในเกมที่เราจะไปเยือน ไลออนซิตี้ครับ ที่สิงคโปร์
อันนี้แปลว่าตอนนี้วางไทม์ไลน์ไว้คร่าวๆคือจะใส่ชุด
ครับ
third ในวันที่ไปเยือน
อ่า
Lion City Sailors ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ารอดูชุดที่
อ่า
เรา
สาม
ครับ
ครับผมส่วนตลาดนักเตะก็ยังย้ำอีกครั้งตลาดนักเตะยังไม่ปิดเมืองทองก็ยังดูอยู่
ครับแต่โควต้าต่างชาติเนี่ยปิดสนิทแล้วครับ
อ่า
โอเค
ยกเว้นโควต้าของ AFC แชมเปี้ยนลีกซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีบางคนมาเพื่อเล่นแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียว
ครับ
อ่า
มีคนถามพี่เป้สนใจจะเสริมต้องซุยไปเล่นเมืองทองอันนี้หรือข่าวลือป่ะฮะ
จริงๆเนี่ยถ้าไม่ติดคิวก็ต้องซุยยุ่งนะครับผมเชื่อว่าคุณต้องซุยจะอยู่สนามทุกนัด
ขอบคุณครับพี่เป้
เอาหมดแล้วเหรอ
เอาอีกป่ะจะเอาอีกป่ะ
เอามีต้องมีอีกที่โอ้โห
เอามีอะไรอีกป่ะเอาแล้วแต่
มี
เออ
เอางี้พี่ตรงนี้ผมให้พี่เป้เผื่อว่ามี อะไรอยากจะสื่อสารกับแฟนเมืองทองอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆผมอาจจะเป็นคนกลางในการที่ว่าแฟนเมืองทองก่อนอันนี้อาจจะแบบโอ้โห
อ่า ใช่ เออ
มีเรื่องบนเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง
เยอะ เออ
จนผ่านเวลามาตอนนี้ผมว่ากระแสมันอาจจะเบาลงแล้ว
อ่าอ่า
พี่เป้อยากจะสื่อสารหรือว่าอยากจะบอกอะไรแฟนๆเมืองทองที่ยังคง support อยู่ไหมครับ
ครับก็เรียนแฟนบอลที่รักทุกท่านนะครับ เราเป็นสโมสรที่ exist อยู่กับฟุตบอลไทยตั้งแต่ปี 2007 นะครับเป็นทีมที่โลดแล่นอยู่ในไทยลีกเป็นทีมที่มุ่งมั่นอย่างมากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพาฟุตบอลไทยให้พ้นเลข ranking อันดับ100สักทีจะเห็นจากความมุ่งมั่นของเราเนี่ย มุ่งมั่นที่จะสร้างฟุตบอล generation ใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับบอลไทยให้เป็นนักกีฬาไทยนักฟุตบอลไทยเนี่ยสามารถไปโลดแล่นในลีกที่สูงกว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาเป็น top 15 ไปเรียบร้อยแล้วของโลกชนะทีมแชมป์โลกแล้ว เราพยายามผลักดันนักเตะไปเล่นเวทียุโรป เราพยายามผลักดันนักเตะไปออกไปเจลีกนะครับอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมีเวลาของตัวเองนะครับคือการไปของนักเตะเนี่ยมันต้องเป็นที่ต้องการของลีกนั้นๆของสโมสรนั้นๆด้วย
ครับ
นะครับถ้าบางทีไม่ใช่ดีลแบบนี้ก็อาจจะเกิดยากด้วยกัน อย่างยกตัวอย่างเคสของกวินเนี่ยการไปเล่นที่เบลเยียมเนี่ยคือเกมต้องตั้งใจมากกวินนี่สามารถเล่นเป็นตัวจริงได้แต่นี้ที่กวินไป ซัปโปโรเนี่ยไม่ได้ ช่วงเวลาโควิดด้วยเนี่ยสถานการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้จากฟุตบอลเหมือนเราพยายามผลักดัน3นักเตะของเราในเวลาเดียวกันเพื่อไปเล่นเจลีกกันอย่างวินเทพป้อมพันธ์
เออ ครับ
มุกเอกนิษฐ์นะครับแล้วก็รวมไปถึงเท่เจริญศักดิ์เนี่ยแต่ที่บอกว่าทีมใหญ่อย่างอุระวะเนี่ยอาจจะรับได้หนึ่งคน ทีมอื่นอาจจะยัง question อยู่แต่อย่างที่บอกว่าเท่มีดีลจากหลายๆสโมสรเสนอมาแล้วเมืองทองกักเมืองทองเรียกกักไม่ใช่นะครับไม่มียืนยันว่าเราเชื่อว่าทุกอย่างเจรจาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ต้องเจรจาก่อน นะครับเราต้องการที่ทีมที่ต้องการ
อืม
ปีนี้ปัญหาของนักเตะเมืองทองที่อาจจะไปลดแล่นในเกมอีกลำบากนิดนึงก็คือตรงที่ว่าพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับเมืองทองเนี่ย อุระวะเนี่ยยังมองเราอยู่นะครับส่วนจูบิโลโยต้าเนี่ยหล่นชั้น
ครับ
ครับแล้วนักเตะที่ไปอย่างเรานักเตะระดับทีมชาติเนี่ยเราอยากไปอย่างที่เจลีก นะครับ
อืม
ซัปโปโรหล่นชั้นก็เลยการที่ดีลต่างๆเนี่ยมันเลยไม่ลงตัวกัน
ครับ
แต่ก็ยังพยายามอยู่นะครับผมคิดว่าเวทีเจลีกเนี่ยเป็นเวทีที่จะยกระดับฟุตบอลไทย
อืม ครับ
ถ้าเราไปเล่นที่นั่นหมายความว่าเราฟุตบอลไทยเราจะก้าวข้าม generation ไปได้แน่นอน
ได้ครับ
generation ใหม่เนี่ยจะต้อง ต้องมีประสิทธิภาพกว่า generation เดิม
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งเมืองทองยังมุ่งมั่นนะครับเจ้าของสโมสรคุณวิโรทอง
อืม
ฝ่ายบริหารทุกคนยังมุ่งมั่นที่ทำฟุตบอลอย่างนั้นแต่ที่บอกว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เมืองทองเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถทำอย่างที่แฟนบอลคาดหวังได้มากนัก
อ่า
ไม่เซ็นสัญญานักฟุตบอลในแบบที่อยากที่เกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากต้องเตรียมพร้อมเพื่อจะบริหารสโมสรให้มีความ แข็งแกร่งในระยะยาว
ครับ
ซึ่งผลประกอบการเมืองทองในยุคที่เรามี หุ้นส่วนอย่าง SCG ซึ่งถือหุ้นเรา 30% เนี่ย
ครับ
เรา ปิดผลประกอบการในกำไรทุกปีเราปิดบวก
อืม
แล้วเราก็ทรุดมาในช่วงโควิดซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหมด
โอ้ครับ
แล้วตอนนี้เรายังดีขึ้นตัวเลขเราดีขึ้นมากปีที่แล้วเนี่ยแทบเรียกว่าเกือบจะเป็นบวกด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
นะครับผมเชื่อว่า
อืม
แฟนบอลอยากให้แฟนบอลทราบว่า สโมสรพยายามที่จะสร้างสโมสรให้แข็งแกร่ง
ครับ
นะครับรอคอยโอกาสที่เราจะแข็งแกร่งมากๆกว่านี้
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังก็เป็นสิ่งเดียวกับฝ่ายบริหารคาดหวัง
อืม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 โอ้
ครับ
พี่เป้ครับถามนี้หน่อย
ครับอยากฝากเป็นแฟนบอลไว้แบบนี้ครับขอบคุณครับ
โค้ชจีโน่ ยังไงครับพี่เป้พอใจกับผลงานแล้วก็ยังคงได้รับโอกาสอยู่ในถิ่น ธันเดอร์โดมสเตเดียมต่อไปใช่ไหมครับโค้ชจีโน่เลติเอลี่
ผมว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นถ้าเทียบกีฬาที่ match กับฟุตบอลที่สุดผมว่านั่นเป็นวิ่งมาราธอน
อ๋อ
คือต้องมองฟุตบอลเหมือนการวิ่งมาราธอนมันต้องอดทนต้องใช้เวลา
ครับ
นะครับผมเข้าใจว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทีม ตัววิธีการเล่น ตัวนักเตะเองหรือแม้กระทั่งตัวโค้ช แต่เราเชื่อใน long term เมืองทองจะไม่ค่อยขยับเรื่องโค้ชบ่อยๆ
ครับ
นะครับแม้กระทั่งโค้ชที่จากไม่มีประสบการณ์เลยอย่างมาริโอยอฟซี่เนี่ยเราก็พยายามไปที่สุดซึ่งมาริโอก็ทำได้ผลงานได้ดีเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ในสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม
การมาของจีโน่เนี่ยเป็นการมาเพื่อแผนระยะยาวซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่า โค้ชจีโน่เนี่ยคุ้นเคยกับทีมคุ้นเคยกับผู้เล่นของเขาแล้วก็ได้เริ่มได้ผู้เล่นที่เขาต้องการ นะครับเอาเมวินก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ
อืมครับ
ครับ
เอ่อครับ
หลายหลายต่อหลายคนก็กำลังจะมาด้วยแผนของที่เราร่วมมือกับโค้ชจีโน่
ครับ
นะครับเรายังคงให้เวลาและโอกาสเสมอ บอร์ดบริหารพร้อมที่จะ support โค้ชจีโน่เบเจรี่ตลอดเวลา
โอเค
อันนี้ยืนยันกับแฟนบอลได้ก็อยากให้ แฟนคลับเนี่ยแฟนบอลเนี่ยช่วยกันสนับสนุนโค้ชเราอยากเห็นเขาทำทีมยาวๆ
อ่า
เราเชื่อว่าแผนความสำเร็จเนี่ยไปอีกไม่ไกล
อ่า
นะครับ แผนเราความมุ่งหวังของเราเนี่ยร่วมกับโค้ชเนี่ยคือเราต้องจบ top four top five เหมือนเดิม
เออ
ครับ
เราต้องลุ้นความสำเร็จในฟุตบอลรายการใดรายการหนึ่งที่เราลงแข่งขัน
ครับ
ผมเชื่อเรามีเส้นทางที่ดีปีที่แล้วเราเกือบที่ได้แชมป์เกือบที่จะจบด้วยแชมป์ลีกครับได้ถ้าไปติดว่าเราเล่นติด
ครับ
ครับ
นะครับแล้วปีนี้เราอยู่ในเส้นทางที่สวยนะครับไม่ว่าสวยมากไม่ว่าจะเป็นเอฟเอคัพหรือ AFC แชมเปี้ยนลีก นะครับก็อยากให้มาร่วมลุ้นกับผลงานของโค้ชด้วยกัน
คือที่ถามเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งเปลี่ยนโค้ช2คนใช่ไหมเป้เพิ่งประกาศลาออก2คนนะ
ครับ
อ่า
ก็เลยถามว่าอนาคตจีโน่ยังคง
ถามเผื่อ
<laughs> ไม่ถามเพื่อยังคง ชัดเจนกับเมืองทองเหมือนเดิมจีโน่
โอเค ก็คือชงไปเพื่อให้ตอกย้ำความมั่นใจโอเค
ตอกย้ำว่าเมืองทองให้โอกาสโค้ชอยู่เสมอ
ครับ มีคนส่งคำถามมาเยอะมากเลยครับพี่เป้ครับยังพอมีเวลาใช่ไหมครับ
และ ครับยินดีครับยินดีครับมีเวลาครับยินดีครับ
ครับ
คนอยากรู้เรื่องสนามซ้อมครับเราจะได้เห็นสนามซ้อมเมืองทองกลับมาไหมครับมีแผนไหมฮะ
เขาพูดตรงๆแล้วผมมองว่าสนามซ้อมเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาทีม เราเคยมีสนามซ้อมของเรานะครับที่ภายในเมืองทองแต่อย่างที่บอกว่า โครงสร้างมันเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนั้นพื้นที่ prime area มากนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น เงินลงทุนอะไรหลายๆอย่างได้นั่นเป็นเหตุผลที่เราเปลี่ยนตอนนี้เราใช้สนามซ้อมชั่วคราวร่วมกับการประปาอยู่นะครับที่ใช้การประปาซึ่งแล้วก็
ครับ
แต่แผนเนี่ยภายในเลข2เนี่ยต้นเลข2เนี่ยเราจะมีที่ใหม่ซึ่งจะเป็น complex ใหญ่ซึ่งจะรวม academy ไว้ที่นั่นรวมสโมสรชุดใหญ่ไว้ที่นั่นรวมไปถึง ความพร้อมทุกอย่างผมเชื่อว่าน่าจะเป็น training ground ที่ติดอันดับหนึ่ง top ของประเทศแน่นอนอันนี้คือเป้าหมายเราอันนี้คืออย่างแรกที่เราจะทำแล้วก็ไม่ใช่ที่เดียวด้วยเราคงจะมีที่ที่สองเพิ่มด้วยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทีมใหม่ที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในเร็วๆวันนี้
เอ้ย ครับ อัน นี้คือเราจะเห็นใน ระยะเวลาประมาณไหนนะครับพี่เป้ครับ
ภายในเลขสองภายในเลขสองผมเชื่อว่าภายในไม่เกิน1 เดือน2 เดือนนับจากนี้จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับ
อ๋
อันนี้
ครับเพราะเรา
อ
พอจะใบ้ได้ครับว่าอยู่แถวไหนฮะ
อยู่แถวไหนอะ
ย่านใกล้เคียงกับสโมสรครับบริเวณสโมสรเราต้องการให้ทุกอย่างยังคงเป็น
อ๋อ โอเค
พื้นที่
ก็คือสี่แยกบางนา
กรุงเทพนนทบุรีอยู่ครับ
นนทบุรีโอเค
นนทบุรี ถามให้แล้วนะชาวเน็ตนะ
ถามมานะ
เป็น training ground แล้วก็โฟกัสเรื่อง academy แล้วก็ต้องดูดีแหละ
มีรวม academy ในนั้น
อาจจะถามว่าคำว่าดูดีอ่ะก็ต้องเปรียบเทียบอย่างบางบ่อบุรีรัมย์ ที่ ของ BG อันนี้คือ top top นะก็ต้องมี feeling ประมาณนี้ให้ได้เห็นแหละ
คนลุก
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เออครับ
คุณต้องมีอีกไหม
ก็ประมาณนี้ก็ชัดเจนแล้วที่หลายคนอยากรู้แฟนเมืองทองก็ถามหมดแล้ว ACL ยื่นไปแล้ว มาตรวจแล้ว
ชุดสีขาวใช่ไหมครับเสื้อเติร์ด
ก็ปล่อยเขาเซอร์ไพรส์บ้างดิพี่
โอ้โหทายแม่นมากครับทายแม่นมากเอาเขา ดีใจก็ขาวครับ
ก็คงไม่สีแดงหรอกชาวเน็ตปะโท
C4 อนาคต C4 พี่เป้หลายคนถามมาเยอะคณะคำยก
ผมว่าฟ้องปรเมศ ทักนะทีโฟทักนะ ทรงวุฒิใกล้ควร หรือแม้กระทั่งนักเตะใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยอย่างฮามันอะไรเงี้ยพวกนี้จะมีโอกาสได้ไปเล่นเราพยายามถ้าดูจากสิ่งที่เมืองทองกำลังทำตอนนี้ นักฟุตบอลไทยจะเป็นแกนหลักแล้วเราจะเติมนักเตะต่างชาติในพื้นที่ที่เราต้องการ คือบางคนอาจจะอยากให้ทำฟุตบอลแบบเรามีต่างชาติแบบแต่เมืองทองจะพยายามทำฟุตบอลได้มีนักเตะแกนเป็นไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ย
อืม
มาเติมในพื้นที่จุดอ่อน หรือพื้นที่ที่เราจะฟิลเพื่อเกิดความสมบูรณ์ในทีมนะครับคอนเซ็ปต์จะอาจจะแตกต่างนิดนึงนะครับแต่อยากให้แฟนบอลพยายามมองตรงนี้อย่าง
อืม
แนวรุกเนี่ยทัศนะกับฟ้องปรเมศเนี่ยจะไม่เอานักเตะต่างชาติมาตัวแทนเลยครับ เพื่อต้องการให้เขาทั้งสองคนเนี่ย
อืม
พัฒนาที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็เราจงเห็นคือเราจะไม่หยุดโอกาสในการที่จะผลักดันเขาต่อไปแล้วก็เชื่อว่า generation ใหม่ๆก็จะไหลเข้าสู่ทีมเหมือนกับที่เราเคย อย่างถ้าแผงมิดฟิลด์เราเคยจากธีรศิลป์แล้ว ขอโทษทีจากสกอร์มาเป็น สารัตสารัตมาเป็นวีรเทพวีรเทพมาเป็น
สรวิทย์
นะครับเป็นพิชาเป็นสรวิทย์นะครับผมเชื่อว่าเมืองทองจะไม่ขาดนักเตะในกลุ่มเหล่านี้
อืม
เรายังเชื่อในการยกระดับนักเตะรุ่นใหม่ๆครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวไว้เอาพี่เป้มานั่งคุยในรายการนะ
เออได้ไหมครับพี่เป้
มานั่งคุยแต่วันนี้คือมันวันฉุกละหุก
ยินดีครับยินดีครับ
อ่า
เดี๋ยวพี่เป้มานั่งคุยในรายการดีกว่า
อ่า
เราจะได้แบบมันต่อหน้าต่อตา
แล้วเดี๋ยวเราสองคนใส่ชุดเมืองทองแบบครบ
ใส่ชุดครบเลยใส่ตัดด้วย
ใส่สตั๊ด เดาะบอลระหว่างที่ถาม
ได้
ได้ขอบคุณมากนะครับพี่เป้
ได้ครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่เป้ครับ
ครับ
จะเตรียมชุดเหย้าชุดเยือนชุด third kit ไปให้เลยครับ
โอ้
โอ้จัดไปครับเดี๋ยวรอเลย
ย ครับผม
หลังจากเข้ารอบบอลเอเชียแล้ว
นั่นแน่หวานเจี๊ยบ
<laughs> ไปขอบคุณครับพี่เป้ครับ
นะขอบคุณครับพี่เป้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณตุเรศครับและขอบคุณแฟนบอลรายการด้วยครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม